จบลงไปแล้วครับพี่น้องกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง วันนี้จบไปแล้วครับที่ระยองฮีนะฮะ ต่อไปเราก็จะไปสิงห์บุรีฮะ <laughs> นะครับพี่น้องครับ สิงห์บุรี เนี่ยครับพี่น้อง อุ้ยสุด อลังการงานสร้างครับพี่น้องนี่ น้องไดมอนด์นางเอกปอมแปมพี่ฮอตดี้ทวีศักดิ์นะครับ เดี๋ยวเราไปดู คู่พระนาง คู่พระนางคู่พระนางคู่ใหม่นะครับของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับนี่เรามาสัมภาษณ์กันนะครับ เราจะมาสัมภาษณ์คู่พระนางคู่ใหม่ป๊าดสุดคู่สีแดงพี่น้องป๊าด
สีแดงไม่ได้
สีเขียวบ่โอ้สีเขียวเป็นจังสีแล้วเนาะ สุดคู่สีอันชมพูพี่น้องนี่ นี่นะครับพี่น้องป๊าด เอเป็นเอนะครับนี่พระเอกนางเอกจาก พระเอกนางเอกหมอลำน้องใหม่ครับพี่น้องหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับบริหารงานโดยบอสโจและเฮียหน่อยนะครับพี่น้องครับ โอ้ทางหลังก็เปิดเพลงระบาดนี่ ป๊าดเบิ่งนะพี่น้อง นี่นะปอมแปมอติพรนะครับฮอตตี้ทวีศักดิ์ นี่ครับพี่น้อง ป๊าด สะออนสะออนสะออน สะออนสะออน นี่ครับพี่น้อง นักดนตรีเก็บของแล้วครับนี่ยัง นี่พี่น้อง เนี่ย วันนี้อาจารย์มือกลองคนใหม่ครับท่านอาทิตย์แทนอาจารย์เตยเนาะอาจารย์เตยพักผ่อนแล้วนะครับพี่น้อง น้องไงครับน้องเพชร
ครับ
นี่ครับน้องเดมอน
เป็นตากล้องให้อ้ายครับผม
เนี่ยครับเป็นตะลับแทละ
<laughs> นอนน้อยแต่นอนนะ
นอนน้อยแต่นอนนะนี
นอนน้อยแต่นอนนะ
่ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนครับพี่น้องครับนี่พรุ่งนี้เจอกันที่สิงห์บุรี
สิงคโปร์ครับ
ฮะ วันนี้ที่ระยองฮิแล้วพรุ่งนี้สิงห์บุรีฮะ
สิงคโปร์ฮะ ลพบุรีฮุ
ลพบุรีฮุเพชรบูรณ์ฮึอืม
ไปดอก
ไปดอกเบิดแล้วเบิดแล้วเรียนแล้ว
พี่นางรูปซินพ่อหน่อยครับ
นี่พี่น้อง
อย่าให้คนเห็นว่าอันเฮาเฮาหันหลังให้เพิ่นบ่เฮาก็ไป
ไปจั่งใดไปจั่งใดไปจั่งใดจั่งซี้บ่สาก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 มันสิตำเออหลบหลบ <laughs> โอ๊ยมองไหนมองนะครับรู้สึกไงบ้างครับกับหมอลำตั้งใหม่ครับ
พากันว่าอย่าอย่าหัวเด้อพะนะบอก
รู้สึกยังไงบ้างครับกับหมอลำรู้สึกไงบ้าง
สุกหน้าหัว
รู้สึกหนักหัวโอ้
บอกกันนะอย่าหัวเด้อ
รู้สึกจั่งใดแหน่
นี
เป็นหยังหมอลำน้องใหม่สาวน้อย
่ ให้คู่กัดกันนี่มันไปอยู่นำกันปกติเห็นหน้ากันหัวอยู่แล้ว
ฮะครูกัดรึครูหยัง
คู่กัดเด้
เอาครูกัดติ
กัดกันเด้อ
เอาสู
คันพ่อบ่มากัดกันดีดี
สิเห็นหน้ากันสิบ่หัวซะตั่ว
ม่วงครับ
สีสีม่วงสะอื้นครับ
เอาเอาเอาตีตีกันซะเนาะบัดนี้อ้ายบ่ต้องมีน้ำใจกับหลาก็ได้ล่ะ
เดี๋ยวลงไปไว้ข้างล่าง
พี่ฮอดดี้รู้สึกจั่งใดบ้างครับได้รับอ่าเป็นพระเอกของหมอลำน้องใหม่ของสาวน้อยหมอลำเพลิน
กะ รู้สึกว่า
หมอสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับเป็นยังไงบ้างครับแล้วรู้สึกว่ายังไงครับตอนนี้นะ
รู้สึกว่า
รู้สึกว่ายังไงบ้างครับตอนนี้
ตอนนี้ยังไม่ไม่ไม่มีวงเลยแค่ตั้งโปรเจกต์ขึ้นมา
อ้าว
เป็นหมอลำ pre-order เห็นไหม
Pre-order
ครับ
ป๊าดหมอลำ Pre-order
ขอให้ เจ้าภาพกะอย่าลืมนะครับคันฮู้แล้วว่าอยากได้บุญอยากได้งาน
นี่คือ ช ได้ฉายาใหม่คือหมอลำ Pre-order
กับ pre-order เข้ามาเลยครับเฮาพร้อมที่จะผลิตออกมา
ป๊าด พี่น้องตอนนี้ตอนนี้บ่แม่นร้อยตอนนี้การันตีร้อยสามสิบงานแล้วครับ
พูดแล้วครับ ผมของแท้ครับบ่ต้องเป็นห่วงครับ
นะครับ เปิดวง สามสิบเอ็ดสิงหานี้นะครับ
พี่น้องเพราะฉะนั้นมีการมีงานอย่าลืม pre-order เข้ามาเลยครับ ผม
Pre-order เลยใช่ไหมครับเพราะว่าหมอลำเราอยู่ต่างประเทศอยู่ตอนนี้นะครับตอนนี้หมอลำเราอยู่เอ่อกำลังซ้อมอยู่ต่างประเทศ
ครับ
<laughs> ขนส่งมาช้าจักหน่อยเนาะแม่นบ่เราเดินทางทางเรือเดะเนาะ
แมน
<laughs>
pre-order มาเลยนะครับ
Pre-order มาเลยนะครับพี่น้องครับสำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับขอบคุณพี่ฮอดดี้ทวีศักดิ์หมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับตอนนี้นะครับเจ้าภาพเจ้าภาพต่างจับจองและเจ้าภาพและเจ้าภาพกำลังเจ้าภาพ pre-order เข้ามาเลยนะครับสำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับพี่น้องครับอ่าเต้าหลอดเต้าหลอดเป็นพระเอกครับนางเอกนางเอกอ่านางเอกซอดาหวันครับนางเอกซอดาหวันครับซอดาครับซอดาซอศักดาเป็นนางเอกนะครับใช่แล้วนะครับใครอยากจ้างอยากมีการมีงานนะครับ pre-order เข้ามาเลยนะครับสำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับพี่น้องครับ นี่ ดาราห้าวจันบาท
สวัสดีค่ะ
นี่
หนูก็เป็นนักดนตรีนะคะ
ฟ้ามาหอบยังพะโลพลังแท้
คีย์บอร์ดจ้าครับ
สิเล่นจักเครื่อง
ฮะ
เล่นจักเครื่อง
เป็นตัวเดียว
<laughs> โอ้รับบทรับบทนายแบก โอเค สู้ๆเด้อครับ อันนี้พี่แอดนะครับพี่น้องนี่สู้ๆเด้อพี่แอด พี่น้องสั่งกระเป๋ามาฝากคุณแม่เพิ่นไว้ ที่ผู้เดียวตัววังเวียงวังเวียงอย่ามันเสีย <laughs> แต่ว่าปีนี้มีข่าวบ่มีข่าวมีข่าวของเสียเด้อพี่น้อง ดีดีเนาะครับเนาะ
ก็อย่าเผลอ
ปีนี้ยังไม่มีข่าวอะไรว่าของหายนะครับพี่น้อง
ก็อย่าเผลอ
แต่ว่าก็อย่าเผลอก็ไม่ชะล่าใจครับ
ใช่
ก็มีใครใกล้ๆหรือว่ามีใครที่พอฝากได้ก็ save save เนาะพี่เนาะแม่เนาะ
เองถ้ามันเกิดขึ้นแล้วมันจะเสียใจ
นะครับ ใช่แล้วนะครับ
เอาอะไรไหมเอาน้ำ
อ๋อขอบคุณครับ
เอาน้ำแล้ว
แก้วนั้นยังไม่หมดเลยไหม <laughs> ขอบคุณครับ
โอ้โหไปไป
พี่น้องครับผู้ใดยังมีการมีงานครับ pre-order เข้ามาเลยครับสำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ พี่น้องครับ เปิดวงสามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้นะครับ สามสานะเลย กวนนางเอกป๋อมแปมก่อนพี่น้องจะเข้า
อย่าเพิ่งมากวนพอแล้วพอแล้ว
ฮะ
เปล่าเปล่าเปล่า
เอา นางเอกสาวน้อยยังมันก็ซื้อคัดสร้างแท้
อย่ามาถ่ายดิอย่ามาถ่ายดิอย่ามาถ่ายดิ
<laughs> เอา บ่ให้ทายแต่ว่าเปิดเบิ่งเปิดออกมาดีดี อันนี้คือที่มาของอีแรงคอคำนิวนะครับพี่น้อง
ค่ะกันเลยบ่ได้เป็นอีแรงค่ะมื้อนี้
เออมันนี่ไม่ได้เป็นอีแรงครับแต่ว่าแต่เว้นแล้วครับพี่น้องครับโอนอัวให้
เมื่อเจอกันเลยบูดีหมด
โรงท่านวสันเป็นร้อย
ไปกินน้ำเขาบ่ล่ะพี่
บอ <laughs> เฮ้ยพี่น้องเอา
โอ้แม่แก้มเก็บแล้วนะล่ะ
เอาได้
อันนั้นอันนั้นกลมนิ้วแม่แก้มเก็บลังหรือยัง
จัง
พี่รีบอก
อ่า คลิปนี้ก็ไอ้ได้ฟังแต่เสียงแล้วก็เบิ่งรูปไปเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเอา โปรโมทให้เพื่อนแน่นี่ YouTube นะครับ ช่องป๋อมแปมลำเพลิน Official วสันพี่น้องแล้วก็ไอ้ Facebook นะครับบ้านหกโอ้ไม่ใช่บ้านฮักน้องป๋อมแปมนะครับพี่น้องครับ ไปเด้อครับนางเอกหมอลำสาวน้อยลำเพลินโซ่ครับพี่น้องครับ นะครับพี่น้องครับเป็นได้เบิร์ดครับไม่ว่าจะเป็นนางเอก เป็นตัวโจ๊กนะครับเป็นตลกก็ได้ครับพี่น้องเป็นตัวโกงก็ได้ครับพี่น้องโดยเฉพาะบทที่ที่ได้รับปีหน้านี่ครับพี่น้องแห้งจะคือคัก
เดี๋ยวน้ำมา
บทผีบ้าครับพี่น้อง <laughs>
แม่แก้มแม่
เอา ยืม มีการขึ้นหางแล้วครับพี่น้องเอาคลิปนี้เอาไว้สนิทสกอนครับพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับบ๊ายบายครับบ่าวเอกบ๊ายบาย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 